สิบนะครับพอลิเมอร์แบบกิ่งเนี่ยสามารถเตรียมได้จากปฏิกิริยาระหว่างเอทิลีนและสารใด ข้อที่หนึ่งอะเซทิลีน ข้อที่สองบิวตาไดอีน ข้อที่สามเอทิลีนไกลคอล ข้อที่สี่เฮกซีนนะครับ ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับพอลิเมอร์อีกแล้ว จากข้อที่ มาดูนะครับว่า พอลิเมอร์เนี่ยคืออะไร และเป็นยังไงมีความรู้เกี่ยวกับพอลิเมอร์เนี่ยเป็นอะไรบ้าง เพราะว่าจะต้องรู้ความรู้ตรงนี้ก่อนถึงว่าจะพอเดาๆข้อนี้ได้นะครับพอลิเมอร์เนี่ยคือเป็นสารประกอบคาร์บอนที่มีมวลโมเลกุลเนี่ยค่อนข้างมาก เราจะแบ่งชนิดตามหน่วยย่อยของมันนะครับ แบ่งเป็นสองชนิดได้แก่โฮโมพอลิเมอร์กับโคพอลิเมอร์ ซึ่งโฮโมพอลิเมอร์เนี่ยเกิดจากหน่วยย่อยชนิดเดียวกันโฮโมแปลว่าเดี่ยว เพราะฉะนั้นโฮโมพอลิเมอร์ก็คือเป็นโพลิเมอร์ที่เกิดจากหน่วยย่อยที่เราเรียกว่าโมโนเมอร์ชนิดเดียวกันได้แก่พวกแป้งเซลลูโลสไกลโคเจนนะครับ ก็เกิดจากหน่วยย่อยที่เรียกว่ากลูโคสมาเชื่อมต่อกันด้วยหน้าตาอาจจะต่างกันแต่ว่าหน่วยย่อยเนี่ยมีหน่วยเดียวกันคือกลูโคสนั่นเอง แล้วก็ยางพารามีหน่วยย่อยก็คือไอโซปรีนนะครับ โคพอลิเมอร์ co แปลว่าร่วมกันก็คือว่าเกิดจากหน่วยย่อยเนี่ยต่างชนิดกันอย่างเช่นพวกโพลีเอสเตอร์พวกโปรตีนโปรตีนเนี่ยประกอบด้วยกรดอะมิโนนะครับหลายๆตัวมาเชื่อมต่อกันด้วยพันธะเปปไทด์จำได้ไหมกรดอะมิโนเนี่ยก็มีหน้าตาหลากหลายแบบหลากหลายชนิดมันไม่ได้เชื่อมกันด้วยกรดอะมิโนชนิดเดียวกรดอะมิโนที่เรารู้จักก็คือกรดอะมิโนมี ยี่สิบ ชนิดแบ่งเป็นจำเป็นและไม่จำเป็นถูกไหมครับแบบในผู้ใหญ่เนี่ยกรดอะมิโนที่จำเป็นมีทั้งหมด แปด ชนิดไม่จำเป็น สิบสอง แต่ในเด็กนะครับหรือในทารกเนี่ยกรดอะมิโนที่จำเป็นเนี่ยมี สิบ ตัว มี สิบ ตัวถูกป่ะครับเพิ่มมาอีกสองตัวแล้วกรดอะมิโนที่ไม่จำเป็นเนี่ยก็มี สิบ ตัวเช่นเดียวกัน ทีนี้ มารู้จักคำต่อมาคือคำว่า polymerization นะครับ polymerization เนี่ยคือปฏิกิริยาการเกิดโพลิเมอร์ซึ่งเราแบ่งได้สองแบบนะครับก็คือเป็นปฏิกิริยาแบบเติมนะครับแล้วก็ เป็นปฏิกิริยาแบบเติมที่เราเรียกว่า addition addition polymerization กับ ปฏิกิริยาการเกิดโพลิเมอร์แบบควบแน่นเราจะเรียกว่า condensation polymerization นะครับซึ่งปฏิกิริยาแบบเติมเนี้ยต่างกันคือว่าหน่วยย่อยหรือโมโนเมอร์ของมันเนี่ยจะมีความไม่อิ่มตัวอิ่มตัวคือมีแต่พันธะเดี่ยวระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอนแต่ไม่อิ่มตัวก็คือว่า มีพันธะคู่หรือพันธะสามอยู่อย่างเช่นยกตัวอย่างโมเลกุลของ เอทิลีนนะครับก็คืออย่างเช่นเราต้องรู้ก่อนว่าสารพวกโควาเลนต์เนี่ย co แปลว่าร่วม valence แปลว่า อิเล็กตรอนวงนอกสุดคือสารสารพันธะโคเวเลนต์เนี่ยเกิดจากอะตอมของอะโลหะและอะตอมของอะโลหะเนี่ยใช้อิเล็กตรอนวงนอกร่วมกันจนเกิดแรงยึดเหนี่ยวเกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นหนึ่งอ่าหนึ่งหนึ่งพันพันธะหนึ่งเนี่ยพันธะเดี่ยวเกิดจากอิเล็กตรอนหนึ่งคู่พันพันธะพันธะเดี่ยวพันธะคู่พันธะสามพันธะคู่เนี่ยเกิดจากอิเล็กตรอนสองคู่พันธะสามเนี่ยเกิดจากอิเล็กตรอนทั้งหมดสามคู่ด้วยกันเห็นไหมครับ อ่าเพราะฉะนั้น การเกิดโพลิเมอร์เนี่ยมันต้องเอาแขนมาเชื่อมกันเพราะนั้นตัวที่มันเป็นพันธะคู่อยู่เนี่ยมันก็มันก็จะแบบว่าเอาอิเล็กตรอนตัวหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเอาอิเล็กตรอนตัวหนึ่งไปฝั่งหนึ่งได้เป็นจุดๆอิเล็กตรอนนี่คือหนึ่งอิเล็กตรอนเห็นไหมแล้วก็มาเชื่อมกันไปเป็นหนึ่งแขนเพราะหนึ่งคู่ก็คือหนึ่งแขนนะครับหนึ่งพันธะเชื่อมกันไปเรื่อยๆอย่างนี้อันนี้คือเอทิลีนหน่วยย่อยคือเป็นเอทิลีนเชื่อมกันก็คือหลายๆตัวอย่างนี้ก็คือเป็นโพลีถูกป่ะครับโพลีแปลว่าหลายๆเพราะนั้นกลายเป็นโพลีเอทิลีนนั่นเอง อ่าอย่างนี้เป็นการเกิด polymerization แบบเติมและถามว่าเป็นโฮโมโพลิเมอร์หรือเป็นโคโพลิเมอร์ คำตอบคือเป็นโฮโมโพลิเมอร์เพราะเกิดจากเอทิลีนตัวเดียวเห็นไหม เออแบบนี้เป็นต้นไม่ยากต่อมานะครับเห็นไหมว่า ธาตุก็มี ซี เอช สอง เท่าเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงโมเลกุลของธาตุเลยอ่า ต่อมานะครับ ก็คือเป็นการเกิดปฏิกิริยา polymerization แบบควบแน่นหรือ condensation polymerization ตัวนี้จะเกิดจากโมโนเมอร์ที่มีหมู่ฟังก์ชันมากกว่าหนึ่งหมู่ในนี้อันนี้คือเกิดจากโมโนเมอร์ที่ไม่อิ่มตัวนี้เกิดไม่ไม่จำเป็นว่าอิ่มตัวหรือไม่อิ่มตัวแต่ว่าเกิดจากหมู่ฟังก์ชันที่มีมากกว่าหนึ่งหมู่อ่าโดยมีทำปฏิกิริยาการปุ๊บแล้วเกิดโมเลกุลเล็กๆเกิดขึ้นอย่างเช่นเอาง่ายๆเลยโปรตีนเนี่ยเป็นเกิดจากกรดอะมิโนมาเชื่อมต่อกันโดยพันธะเปปไทด์มีการเอา โอ เอช จากกรดคาร์บอกซิลิกออกไปแล้วก็เอา H จากหมู่เอมีนออกไปปุ๊บได้เป็น ซี โอ เอ็น เอช เรียกว่าเปปไทด์นะครับซึ่งอันนี้แสดงว่าถ้าเกิดยานี้เห็นปุ๊บเห็นหมู่ฟังก์ชันปุ๊บเป็นยาควบแน่นและนี่เป็นโฮโมหรือโคโพลิเมอร์ครับอันนี้ก็ต้องเป็นโคโพลิเมอร์เพราะว่ากรดอะมิโนเนี่ยมันหน้าตามันไม่เหมือนกันมันมีหลายชนิดเพราะนั้น โปรตีนเป็นโฮโมเป็นโคโพลิเมอร์โดยเกิดปฏิกิริยา condensation polymerization อย่างเงี้ยเราต้องรู้เลย ถ้าเราแบ่งตามโครงสร้างของโพลิเมอร์นะครับเราก็จะแบ่งได้เป็นสามแบบด้วยกันก็คือแบบเส้นแบบกิ่งนะครับแล้วก็แบบร่างแหแบบเส้นเนี่ยก็คือเป็นยังไงแบบเส้นก็คือว่า มันอยู่มันโมเลกุลมันจะอยู่ชิดกันค่อนข้างมากนะครับทำให้ความหนาแน่นและจุดเดือดจุดหลอมเหลวมันสูงเพราะว่ายิ่งอยู่ชิดกันมากเท่าไหร่โมเลกุลมันก็จะยิ่งมีแรงดึงดูดแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลมากเท่านั้นมีแรงยึดเหนี่ยวมากขึ้นทีนี้ถ้าจะทำให้มันหลอมเหลวหรือมันเปลี่ยนโมเลกุลมันอยู่ห่างกันเนี่ยก็ต้องใช้พลังงานในการทำลายแรงยึดเหนี่ยวมันมากขึ้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแรงยึดเหนี่ยวมากอยู่ชิดกันแรงยึดเหนี่ยวมากจุดเดือดจุดหลอมเหลวก็สูงตามไปด้วยมีความแข็งความเหนียวเมื่อมีความเมื่ออุณหภูมิสูงๆหรือมีความร้อนเนี่ยอ่ามันก็จะอ่อนตัวลงแต่ว่าถ้าเย็นเย็นตัวเนี่ยมันก็จะแข็งขึ้นนะครับ ไอ้แบบเส้นนี้จะแบ่งเป็นโมเลกุลที่ชิดกันมากๆเลย อย่างเช่นโพลีเอทิลีนที่เคยยกตัวอย่างไปแล้วทำให้มันขุ่นเหนียวเพราะว่ามันแบบว่าแบบว่าโมเลกุลมันมีแต่เส้นตรงเท่านั้นเลย แต่ถ้าโมเลกุลเนี่ยมันอยู่ห่างกันมากขึ้นนะครับ โมเลกุลห่างกันมากขึ้น เช่นแบบว่ามีตัวแบบว่า มีติ่งยื่นขึ้นมาไม่แบบไม่ได้เป็นเรียบๆอย่างเงี้ย ติ่งเนี้ยเราก็จะเรียกว่าอย่างเงี้ยโพลีสไตรีน เช่นทำโฟมโพลีไวนิลคลอไรด์เช่น พี วี ซี ทำท่อน้ำอะไรอย่างเงี้ย มันมีกิ่งมาก มันมีติ่งไม่ใช่กิ่งนะครับ เป็นติ่งตอเต่า มีติ่งเนี้ยโมเลกุลมันก็จะอยู่ห่างกันมากขึ้นทำให้มันมีความใสมากขึ้นนะครับ เพราะมีช่องว่างมากขึ้น จุดเดือดจุดหลอมเหลวก็จะต่ำลงเมื่อเทียบกับโพลีเอทิลีนที่อยู่ชิดๆกัน เพราะว่า อยู่ห่างกันแรงยึดเหนี่ยวก็น้อยลงนะครับ ต่อมาก็คือเป็นแบบเส้นที่มีอะโรมาติกอยู่ในโซ่หลัก เช่น PET นะครับ ก็คือว่าโพลีเอทิลีนเทเลฟทาเลตนะครับ ก็จะมีความใสมากกว่า สูตรโครงสร้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมามาถึงแบบกิ่งนะครับ แบบกิ่งหน้าตาเป็นยังไง และที่กิ่งแบบติ่งนั้นน่ะตอเต่ามันไม่ใช่แบบกิ่ง แบบกิ่งเนี่ยคือแบบมันจะแบบโอ้สมมติตรงนี้เป็นเป็นหนึ่งร้อยนะครับ ตรงนี้เป็นพัน ตรงนี้เส้นๆนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยเลยครับ กิ่งจะยาวมากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นความหนาแน่นก็จะต่ำแล้วก็มีความยืดหยุ่นได้ จุดเดือดจุดหลอมเหลวต่ำกว่าแบบพอลิเมอร์แบบเส้น เพราะว่าอะไร โมเลกุลเนี่ยมันก็จะอยู่ใกล้กันเนี่ยมันจะอยู่กันไม่ได้ เพราะมันถูกขัดขวางโดยกิ่งถูกป่ะครับ พอโมเลกุลอยู่ห่างกัน แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลก็น้อยทำให้พลังงานที่ใช้ในการทำลายแรงยึดเหนี่ยวเนี้ยมันก็ไม่เยอะ จุดเดือดจุดหลอมเหลวก็เลยต่ำไปไปด้วยนะครับ อ่าทีนี้ยกตัวอย่างเช่น low density polyethylene ก็คือ polyethylene แบบความหนาแน่นต่ำ ตรงนี้อาจจะเป็นพัน ตรงนี้เป็นร้อยๆเลยเห็นไหมเออเป็นโพลิเมอร์แบบกิ่ง ต่อไปแบบร่างแหนะครับแบบร่างแหเนี่ยคือมีตัวเชื่อมกันนะครับ มีตัวเชื่อมอย่างนี้เป็นต้น มีตัวเชื่อมนะครับ เชื่อมมากก็จะแข็งมากไม่ยืดหยุ่น เชื่อมน้อยเออเชื่อมน้อยก็จะไม่ค่อยจะพอยืดหยุ่นได้ ยกตัวอย่างเช่นเบกาไลท์กับเมลามีนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ทีนี้จากนี้มันมีชื่อสารอย่างนี้ด้วย ชื่อสารแบบว่าพวกเอทิลีนเฮกซีนบิวตาไดอีนอะไรเงี้ยคืออะไร เราต้องรู้ก่อนว่าสารประกอบก็คือพวกสารอินทรีย์เนี่ยคือสารประกอบคาร์บอนที่ไม่รวมคาร์บอเนตไฮโดรเจนคาร์บอเนตคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ไฮโดรเจนไซยาไนด์นะครับ เช่นสารประกอบประเภทไฮโดรคาร์บอนมีเฉพาะคาร์บอนกับไฮโดรเจนเท่านั้น อันที่สองคือมีเฉพาะธาตุ C ธาตุ H ธาตุ O เช่น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวก สอง โอ เนี่ยก็ได้แก่สารประกอบประเภท แอลกอฮอล์แล้วก็อีเทอร์นะครับ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น โอ เนี่ย ขอเปลี่ยนเสียงนิดนึงนะ เพราะว่ารู้สึกเจ็บคอ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น โอ เนี่ยครับ ก็จะเป็นคีโตนกับแอลดีไฮด์นะครับ แล้วก็ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น โอ สอง เนี่ย ก็จะเป็นคาร์บอกแล้วก็กรดอินทรีย์หรือว่าเอสเตอร์นะครับ ตัวที่มี N อยู่ในธาตุนะครับ ซี เอช เอ็น ก็เป็น เอมีน แล้วก็ ซี เอช โอ เอ็น เนี่ยคือเป็น เอไมน์ นะครับ แต่เนี้ย พวกนี้จะเป็นพวก สารอินทรีย์เป็นหลักนะฮะสารสารประกอบพวกไฮโดรคาร์บอนเป็นหลัก ทีนี้เราก็ต้องมาดูก่อนว่าเออสารประกอบไฮโดรคาร์บอนเนี่ย เอ่อมันคือเป็นอะไรบ้างนะครับ เราต้องรู้ว่าว่าสารประกอบไฮโดรคาร์บอนเนี่ย แบ่งได้เป็นสี่ประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือว่าเป็นแอลเคนแอลคีนแอลไคน์แล้วก็อะโรมาติก โดยแอลเคนนะครับจะเป็นสูตรโมเลกุลที่ต้องจำให้ได้ว่าเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสองนะครับ อย่างเช่น ซี หนึ่ง เอช สี่ นั่นเองแอลคีนก็จะเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น อย่างเช่นแทน C เป็นสองก็จะกลายเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น เอช สี่ ถูกป่ะครับแอลไคน์ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น ลบสองแทน H เป็นสองก็กลายเป็น ซี เอช ซี สอง เอช สอง นั่นเอง โดยแอลเคนเนี่ยเป็นพันธะเดี่ยวหมดมีความอิ่มตัวแอลคีนเนี่ยมีพันธะคู่แอลไคน์เนี่ยมีพันธะสามอะโรมาติกเนี่ยมีลักษณะเป็นวงกลมอย่างเช่นเบนซีนนะครับ ซี หก เอช หก นะครับอ่าก็พันธะเนี่ยเป็นพันธะคู่สลับกับพันธะเดี่ยวนะครับ ก็ แต่จริงพันธะเนี่ยมันจะมีความเท้าความยาวของพันธะเนี่ยคือ หนึ่งจุดห้า คือมีความยาวอยู่ระหว่างพันธะเดี่ยวกับพันธะคู่นะครับ โดย ทั้งตัวทุกตัวเนี่ยจะไม่มีขั้วหมดเลย เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถละลายน้ำได้ แต่ละลายในตัวทำลายอินทรีย์ได้ที่ไม่มีขั้วครับละลายได้ ทีนี้มาดูการอ่านชื่อสำคัญมากเป็นพื้นฐานในการอ่านชื่อต่อๆไปนะครับ ต้องจำได้ว่า ซี หนึ่ง เนี่ยรากศัพท์มาจากคำว่า met met M E T H ซี สอง ตัวอ่านว่า S S ตัวนี้อ่านว่าทอทง S ซี สาม เป็น โพรพะนะครับ pro พี สี่ เป็น บิว อย่าลืมตัว T ด้วย ซี ห้า เป็น เพนนะครับ อย่าลืมตัว T ด้วย ซี หก เป็น เฮกซะ ซี เจ็ด เป็น เฮปตะ ปอปลาตอเต่านะครับ ซี แปด เป็นออกตะกอไก่ตอเต่า ซี เก้า เป็นโนนะนะครับ ซี สิบ เป็นเดคะ เพราะฉะนั้นถ้าพี่ให้ว่าอันดับแรกการอ่านชื่อไฮโดรคาร์บอนต้องดูก่อนว่ามี C กี่ตัวแล้วก็เป็นสารอะไร อย่างเช่น ซี สอง เอช หก มี C สอง ตัว อ๋อ S แต่นี้ ซี เอ็น เป็นสารอะไรล่ะ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น สอง เอ็น ไม่พอต้อง สอง เอ็น บวกสอง เพราะนั้นเป็นแอลเคนก็อ่านว่าอีเทนนั่นเองนะครับ ซี สาม เอช หก ด้วยกัน ซี สาม เอช หก เนี่ยก็ต้องรู้ก่อนว่าเป็นสารประเภทอะไร ซี สาม ซี เอ็น เอช สอง เอ็น อุ้ยพอดีเลย ก็ต้องกลายเป็นแอลคีน ซี สาม ตัวอ่าน โพรนะครับ ก็จะกลายเป็นโพรพีนนั่นเอง ทีนี้มาดูต่อเรื่องอสมบัติ ของไฮโดรคาร์บอนนะครับ เดี๋ยวก่อนถ้าพี่ให้ชื่อมาเนี่ยเราต้องเขียนสูตรได้อย่างเช่นเฮกซีนนะครับเฮกซีน C หรอเป็นแอลคีน ซี เอ็น เอช สอง เอ็น เฮกซ์เนี่ยคือหก ซี หก เพราะฉะนั้นเป็น ซี หก เอช สิบสอง เพราะว่าเฮกซีนเป็นแอลคีนนะครับ ทีนี้ เป็นไฮโดรคาร์บอนนะครับ ไฮโดรคาร์บอนเนี่ยสมบัติของมันก็คือสมบัติในการฟอกสีเป็นสำคัญเลย การฟอกสีนะครับก็คือว่าสมบัติมันจะมีสองข้อคือการฟอกสีโบรมีนในคาร์บอนเตตราคลอไรด์ซึ่งมีสีส้มน้ำตาลนะครับ กับฟอกสีโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนะครับด่างทับทิมผลนะครับโดยรวมก็คือแอลเคนเนี่ยจะฟอกสีโบรมีนได้เฉพาะในที่สว่างเท่านั้นในที่มืดจะฟอกไม่ได้นะครับในขณะที่แอลคีนกับแอลไคน์เนี่ยจะสามารถฟอกสีโบรมีนได้ทั้งที่มืดและก็สว่างโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตก็ฟอกสีได้ด้วยส่วนสารประกอบประเภทอะโรมาติกนะครับ ก็จะไม่ฟอกสีโบรมีนหรือโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเลย การฟอกสีเป็นยังไงนะครับอย่างเช่น ซี สอง เอช หก เป็น แอลเคน อย่างเงี้ยฟอกสีโบรมีนปุ๊บพอมีแสงเป็นตัวกระตุ้นปั๊บมันจะเกิดปฏิกิริยาแทนที่กันนะครับเอา H ออกมาเอาโบรมีนเข้าไปกลายเป็น เอช บี อาร์ ไฮโดรเจนโบรไมด์ซึ่งตัวนี้จะไม่มีสีโบรมีนเป็นสีส้มเปลี่ยนเป็นไม่มีสีก็เลยเกิดการฟอกสีเกิดขึ้นได้แล้วเกิดกรดด้วยเป็นปฏิกิริยาแทนที่นะครับหรือจะเรียกว่า substitution reaction เป็นแทนที่นะครับ ถ้าเป็นแอลคีนนะครับกริยามันจะต่างกันยังไงทำไมมันถึงฟอกที่มืดฟอกที่สว่างได้แต่นี้ทำไมฟอกถึงที่มืดได้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันต้องใช้แสงเป็นตัวเร่งแต่ว่าถ้าที่มืดมันไม่มีแสงเพราะฉะนั้นก็จะไม่เกิดการฟอกสีโบรมีนนะครับ หากนี้แอลคีนนะครับ ซี สอง เอช สี่ เนี้ยมันมีพันธะคู่อยู่ซึ่งพันธะคู่เนี้ย มันพร้อมจะเกิดพันธะเดี่ยวขึ้นเอาโบรมีนเข้าไปปุ๊บ อิเล็กตรอนเนี้ยมันก็จะมาให้มาเกิดอิเล็กตรอนหนึ่งตัวก็จะเกิดปฏิกิริยากับโบรมีนหนึ่งเพราะโบรมีนอยู่หมู่เจ็ดต้องการอิเล็กตรอนหนึ่งตัวถึงจะครบแปดพอมาปุ๊บมันก็เหมือนเป็นปฏิกิริยาที่เติมเต็มอันนี้แทนที่อันนี้เกิดปฏิกิริยาเติมเติมขึ้นถูกปะครับเติมเต็มนะครับ ทำให้มันไม่ว่าที่มืดหรือที่สว่างเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นจะต้อง เอ่อ มันก็ไม่จำเป็นจะต้องมีอ่า มีแสงมาเป็นตัวเร่งเพราะมันเป็นปฏิกิริยาเติมเต็มมันเติมได้ทั้งที่มืดและที่สว่างนะครับแอลไคน์ก็เช่นแอลแอลไคน์ก็เช่นเดียวกันนะครับเวลาเกิดเอ่อเกิดยาเติมแทนที่เนี่ยก็เกิดเช่นเดียวกัน ทีนี้มาดูแอลคีนอีกทีนึงว่าทำไมฟอกสีโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตได้ มันก็จะเกิดอย่างนี้บวกโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเปิดน้ำปุ๊บ มันจะเกิด เขาเรียกว่าเกิดแอลกอฮอล์สองหมู่ อันนี้คือหมู่ของแอลกอฮอล์นะครับ โอ เอช เราจะเรียกว่าไกลคอลหรือว่าไดแอลกอฮอล์ได้เป็น สอง เอ็ม เอ็น โอ สอง นะครับ จาก เอ็ม เอ็น โอ สี่ ได้เป็น เอ็ม โอ สอง ได้เกิดสีน้ำตาลเกิดขึ้นและได้โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ก็สรุปฟอกสีได้นั่นเอง ในขณะที่แอลไคน์ก็จะคล้ายๆกันบวกโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเนี่ย แต่ว่าถ้า C ถ้าเป็นพันธะสามเนี่ยติดกับ C ตัวแรกเลยเนี่ย เออ C ติดกับ C ทุกตัวที่ริมสุดเลยเนี่ย ก็จะได้สารประกอบกรดคาร์บอกซิลิก โดยมีคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้น และเป็น เอ็ม เอ็น โอ สอง เกิดขึ้นเหมือนแอลคีน แต่ถ้าพันธะสามเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงปลายนะครับ อยู่ตรงกลางๆเนี่ย ก็จะเกิดปฏิกิริยาเป็นคีโตนสองหมู่นะครับ อย่างนี้ก็รู้ไว้เฉยๆ ส่วนแอลไคน์เนี่ยสามารถเติมเต็มคือพันธะคู่เนี่ยเติมเต็มโบรไมด์ได้หนึ่งโมเลกุลหรือสองอะตอม แต่ถ้าพันธะสามเนี่ยเติมเต็มได้สองโมเลกุลหรือสี่อะตอมถูกไหมครับ เติมเต็มอย่างนี้อ่า อันนี้แหละครับก็คือว่าเป็นสมบัติของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนว่าเราต้องรู้ว่าสรุปแล้วมันสรุปผล ก็คือว่า สรุปก็คือแอลเคนสามารถฟอกสีโบรมีนเฉพาะที่สว่างได้เท่านั้นที่มืดไม่ได้แอลคีนหรือแอลไคน์ฟอกโบรมีนได้ทั้งที่มืดสว่างและโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตอะโรมาติกก็คือไม่ฟอกสีโบรมีนและโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเลยนะครับ ทีนี้ ก็ ก็น่าจะพอทำได้นะครับ ทีนี้ โพลิเมอร์แบบกิ่งเตรียมได้จากแบบกิ่งก็คือต้องเป็นยาวๆถูกปะเตรียมได้จากเอทิลีนเอทิลีนเนี่ยเป็นชื่อสามัญของอีทีนนะครับอ่า เอทิลีนนะครับเอทิลีนเป็นชื่อสามัญของอีทีนหรือ อีทีนนะครับซึ่งอีทีน S หรือ E เนี่ยคือ C สองตัว อีนก็คือเป็นพันธะคู่นะครับก็เป็น ซี เอช สอง พันธะคู่กับ ซี เอช สอง นะครับเออดูแล้วน่าจะเกิดโพลิเมอร์แบบไหน เนี่ยโมโนเมอร์มันไม่อิ่มตัวถูกปะครับน่าจะเกิดแบบ โพลิเมอร์แบบควบแน่นหรือแบบเติมแบบเติมนะครับน่าจะเกิดแบบเติมมากกว่า มาดูข้อแรกนะครับอะเซติอะเซทิลีนอะเซทิลีนเนี้ยเป็นชื่อเป็นชื่ออ่าเป็นชื่อสามัญของอ่าอีไทนะครับแต่ชื่อมันไม่เพราะอีไทก็คือเป็น ซี เอช พันธะสามกับ ซี เอช อย่างเงี้ย บิวตะไดอีนนะครับบิวตะคือสี่นะครับ เราต้องรู้ว่าบิวตะไดอีนคือสี่จริงๆมันเป็นโมโนเมอร์ของยางพาราบิวตะบิวเนี่ย C สี่ตัวไดแปลว่าสองอีนก็คือพันธะคู่แสดงว่ามีสองพันธะคู่นะครับก็คือจะเป็น ซี เอช สอง พันธะคู่ ซี เอช นะครับพันธะเดี่ยว ซี เอช แล้วก็พันธะคู่ ซี เอช สอง อย่างนี้อันนี้คือบิวตะไดอีน เอทิลีนไกลคอลนะครับจำได้ไหมว่าไกลคอลเนี่ยก็คือการเกิดปฏิกิริยาฟอกสีของ R M ของโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตในแอลคีนเนี่ยจะเกิดแอลกอฮอล์สองโมเลกุล เราจะเรียกสารประกอบนั้นว่าไดแอลกอฮอล์หรือไกลคอลจำได้ไหมครับเอทิลีนก็คือ เกิดจากอีทีนหรือเอทิลีนสองตัวก็คือเป็น ซี เอช เอ่อ สอง ซี เอช สอง ถูกปะครับ แต่แขนมันเหลืออีกหนึ่งแขนก็เกิดกับ โอ เอช เกิดกับ โอ เอช นะครับ อันนี้ก็เป็นเอทิลีนไกลคอล ข้อที่สี่เฮกซีนง่ายมากเฮกซีนก็คือว่า hex เนี่ยคือหกตัว ene ก็คือ ene คือแอลคีนนะครับ ซี หก ซี หก เอช สิบสอง สูตรที่ได้ก็เป็น ซี เอช สอง ซี เอช ต่อ ซี เอช สอง ซี เอช สอง ต่อไปเรื่อย ซี เอช สาม อย่างนี้ ก็คือต้องดูแขนของคาร์บอนให้ครบสี่ตัวอย่างเงี้ย แขนของคาร์บอนมีสองแสดงว่าต้องมีไฮโดรเจนอยู่สองตัวอย่างเงี้ย อันนี้ก็ได้สูตรมาแล้วว่าถามว่าพันธะคู่อยู่ตรงไหนเราไม่รู้ แต่ถามว่าอยู่ตรงไหนก็ไม่สำคัญก็เกิดได้เหมือนกันหมดแหละ เดี๋ยวให้ดูต่อไปว่าจะเกิดยังไง อ่า ทีนี้บอกแล้วว่า เนี่ยมันน่าจะเกิดยาระหว่างเอทิลีนกับเนี่ยข้อไหนที่ไม่น่าเกิดยาโพลิเมอร์ได้ น่าจะเป็นข้อที่สามถูกไหม เพราะว่าข้อที่สามเนี่ยโมโน อี ทีเนี่ยโจทย์บอกว่า โพลิเมอร์แบบกึ่งเตรียมได้จับยาโพลิเมอไรเซชันระหว่างเอทิลีนกับสารใด ซึ่งเอทิลีนเนี่ยเป็นโมโนเมอร์ที่ไม่อิ่มตัว ซึ่งโมโนเมอร์ที่ไม่อิ่มตัวเนี่ยบอกแล้วว่าปฏิกิริยาการเกิดโพลิเมอไรเซชันจะเกิดแบบเติมก็ได้ หรือแบบ ควบแน่นก็ได้ ซึ่งแบบควบแน่นต้องเกิดจากหมู่ฟังก์ชันมากกว่าหนึ่งหมู่ แต่แบบเติมเนี่ยเกิดจากที่ไม่โมโนเมอร์ที่ไม่อิ่มตัวคือมีพันธะคู่หรือพันธะสาม ซึ่งเนี่ยไม่มีเป็นไม่อิ่มตัวแล้ว เพราะฉะนั้นมันต้องเกิดกับโมโนเมอร์ที่ไม่อิ่มตัวเหมือนกันก็คือหนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สี่ไม่งั้นข้อสามมันไม่น่าเกิดได้อยู่แล้ว เพราะมันเป็นหมู่ฟังก์ชันของแอลกอฮอล์ถูกไหมเออมันมันต้องเป็นหมู่ฟังก์ชันด้วยกันถึงจะเกิดเออเป็น polymerization แบบควบแน่น แต่นี้มันเป็น มันเป็นแบบไม่อิ่มตัวเพราะนั้นก็ต้องเกิดปฏิกิริยาแบบเติมเป็นหลัก ทีนี้การเกิดแบบเติมเนี่ย เอ๊ะแล้วจะเกิดระหว่างตัวไหนล่ะ มาดูนะ อ่า ก็คืออ่าอย่างข้อแรกเนี้ย การการเกิดนะ มันต้องแลกมันต้องเกิดอิเล็กตรอน อันแรกดูอะเซทิลีนนะครับ อะเซทิลีนเนี่ย ซี เอช นะครับ C ต่อ H พันธะสาม ซี เอช กับเอทิลีนคือ ซี เอช สอง พันธะคู่ ซี เอช เพราะนั้นการเกิดเนี่ยมันจะเชื่อมโพลิเมอร์กัน มันก็เอาอิเล็กตรอนเนี่ยตัวแรกเนี่ยออกไป ปึ๊บเอาอิเล็กตรอนตัวแรกออกไปไปอยู่ข้างๆนะครับ เพื่อพร้อมที่จะเชื่อมนะครับอ่ากลายเป็น ซี เอช อิเล็กตรอนหนึ่งจุด อันนี้จากพันธะคู่ออกไปหนึ่งคู่แล้วก็เหลือสองคู่เป็นพันธะคู่ปึ๊บอย่างนี้ อันนี้ก็เป็น ซี เอช สอง มีอิเล็กตรอนเดี่ยวๆ เป็นพันธะเดี่ยวแล้ว ซี เอช สอง อิเล็กตรอนเดี่ยวๆ อันนี้ก็จะเกิดคู่เดียวกันเป็นพันธะคู่เกิดขึ้น อันนี้ก็ไปเกิดพันธะใหม่เป็น ซี เอช พันธะคู่ ซี เอช พันธะคู่เดี่ยว ซี เอช สอง ซี เอช สอง เนี้ย ถามว่ามันเกิดแบบกิ่งไหม มันก็ไม่เกิดมันก็จะต่อแบบนี้เป็นเส้นไปเรื่อยๆเป็นเส้นไปเรื่อยๆถูกไหมครับเพราะฉะนั้น เอ่อมันก็เอยมันก็เลยอ่าเกิดโพลิเมอร์แบบ แบบกิ่งยากกว่าก็คือเกิดเป็นโพลิเมอร์แบบโซ่ตรงมากกว่านะครับต่อไปเรื่อยๆโซ่ตรงเนี่ยโซ่ตรงก็คือต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้ไม่มีอะไร ข้ออ่าข้อข้อต่อมานะครับ มาดูบิวตาไดอีน ซี เอช สอง ก็แบบไม่อิ่มตัว ซี เอช ซี เอช สอง ซี เอช ซี เอช สอง นะครับเวลาเกิดเนี่ยมันก็จะเอาอิเล็กตรอนออกไปปุ๊บ อันนี้อิเล็กตรอนออกไปปุ๊บอิเล็กตรอนมีที่ไปถูกไหมครับมันก็จะแบ่งอิเล็กตรอนตัวนี้จากตัวนี้มันก็จะไปตัวนี้ปุ๊บ อิเล็กตรอนตัวนี้ก็จะมาตัวนี้ปุ๊บทำให้มันกลายเป็นมีอิเล็กตรอนหนึ่งจุดอยู่ตรงนี้อันนี้ก็เหลือพันธะเดี่ยวถูกไหมครับส่วนอันนี้อิเล็กตรอนเกิดมาหนึ่งคู่กลายเป็นพันธะคู่ตรงนี้ส่วนอ่าตรงนี้นะครับแล้วเหลือพันธะเดี่ยวเป็นปุ๊บเหลืออิเล็กตรอนหนึ่งจุดอย่างนี้ คือมันเป็นการต่อเติมตรงปลายเป็นการต่อเติมตรงปลายเพราะฉะนั้นอ่าเอทิลีนเนี่ย ที่มันได้เป็นตัวนี้ครับเป็นตัวนี้เป็น ซี เอช สอง ปุ๊บมันก็มาต่อตรงปลายเหมือนกันก็ต่อตรงปลายก็เกิดเป็นปุ๊บเกิดพันธะขึ้นตัวนี้ก็เกิดพันธะอื่นไป ซี เอช สอง ซี เอช ซี เอช ซี เอช สอง ตัวนี้ก็เป็น ซี เอช สอง ซี เอช สอง อย่างเงี้ยครับก็ก็เลยเป็นอย่างนี้ก็ไม่เป็นกิ่งสักทีเป็นเส้นยาวๆสักทีเพราะว่ามันมีอิเล็กตรอนอยู่ตรงปลายให้มันต่อไปเรื่อยๆนะครับทีนี้เรารู้แล้วว่าเอทิลีนไกลคอลไม่น่าเกิดเพราะว่าเป็นโมโนเมอร์ที่ไม่อิ่มตัวนะครับทีนี้มาดูเฮกซีนกันบ้างเฮกซีนบอกแล้วว่าอ๋อมี ซี หก ตัวมีพันธะคู่หนึ่งตำแหน่งจะเกิดกับเอทิลีนยังจะเกิดเอทิลีนอย่างยังไงนะครับ ก็มาดูว่าเฮกซีนนะครับ ซี เอช อ่า ซี เอช สอง ซี เอช ซี เอช สอง นะครับ ซี เอช สอง ซี เอช สอง ซี เอช สาม ทีนี้การเกิดเนี่ยอิเล็กตรอนเนี่ยมันก็จะวิ่งอิเล็กตรอนมันก็จะออกเหมือนเดิมถูกไหมครับอิเล็กตรอนมันก็ออกมานี่หนึ่งจุดเป็น E จุดหนึ่งถูกปะแต่อิเล็กตรอนตัวนี้มันไปต่อไม่ได้เพราะว่ามันไปตรงนี้มันไม่มีคนมาเติม มันเหมือนเป็นเป็นตัวเดี่ยวๆอยู่ตรงนี้เพราะนั้นมันจะเกิดมันไม่เกิดพันธะคู่ตรงนี้เพราะว่ามันขาดอิเล็กตรอนหนึ่งตัวจากตรงนี้มามาเกิดถูกว่าเพราะหนึ่งพันธะคู่เนี่ยเกิด พันธะเดี่ยวหนึ่งอันเกิดเกิดจากอิเล็กตรอนหนึ่งคู่นะครับเพราะฉะนั้น มันอิเล็กตรอนมันก็เลยเหลืออยู่เดี่ยวๆนี้หนึ่งตัวเพราะฉะนั้นเอทิลีนเข้ามา เอทิลีนเนี่ยเรารู้ว่า มันคือ ซี เอช สอง กับ ซี เอช สอง แล้วก็มีอิเล็กตรอนหนึ่งตัวเตรียมพร้อมจะเกิดโมเลกุลต่อไปเพราะฉะนั้น ซี เอช สอง มันก็เลยมาต่อตรงนี้นะครับ มาเข้ามาต่อตรงนี้ ซี เอช สอง เชื่อมเป็น ซี เอช สอง แล้วเติมต่อไปส่วนตรงนี้มันก็มีตัวเข้ามาต่อเป็น ซี เอช สอง เติมกับ ซี เอช สอง แล้วก็เติมต่อไปมันก็เติมต่อไปอย่างเงี้ยเติมต่อไปไปเรื่อยๆก็จะได้ว่าอ๋อเป็น ซี เอช สอง ซี เอช สอง ซี เอช สอง เงี้ยไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็น ซี เอช ก็ตัวนี้เป็น ซี เอช สอง ซี เอช สอง เนี้ยไปเรื่อยๆเพราะว่าตัวนี้มันก็ต่อเป็นเนี่ยก็เติมมาเรื่อยๆเติมมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยตัวนี้ก็เป็น ซี เอช สอง ซี เอช สอง ซี เอช สาม เงี้ยมีกิ่งตรงนี้ยาวขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับก็เกิดเป็นกิ่งขึ้นแล้วอ่าเนี่ยแหละเราถึงเรียกว่า ก็คือสามารถเกิดโพลิเมอร์แบบกิ่งได้เพราะว่าอิเล็กตรอนตัวนี้มันไม่มีที่ไปตรงนี้มันก็เลยมาเกิดตรงนี้แทน ถามว่าอ้าวแล้วพันธะคู่เนี่ยจำเป็นต้องอยู่ตรงนี้ไหมไม่จำเป็นก็ได้อ่ะมาอยู่ตรงนี้ก็ได้แล้วจะดูซิว่าจะเกิดพันธะจะเกิดโซ่กิ่งได้หรือเปล่านะอย่างเช่นพันธะคู่เนี่ยเกิดตรง ซี เอช สอง ตัวตรงนี้ปุ๊บ เกิด ซี เอช ตัวนี้เป็น ซี เอช สาม ดีกว่าตัวนี้เป็น C โทษนะครับตัวนี้เป็น ซี เอช สาม ตัวนี้เป็น ซี เอช สอง ตัวนี้เป็น ซี เอช พันธะคู่กับ ซี เอช พันธะเดี่ยว ซี เอช สอง พันธะเดี่ยว ซี เอช สอง ครบยัง ซี เอช สาม โอเค เฮกซีและ ทีนี้การเกิดเนี่ยมันก็อ๋อเกิดโพลิเมอร์นะอิเล็กตรอนมันก็ออกมาปุ๊บ ออกมาตรงนี้ปุ๊บแต่ถามว่ามันออกไปแล้วมันเกิดพันธะคู่ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีมันไม่มีอิเล็กตรอนเดี่ยวๆมาจากตรงนี้เพราะนั้นมันก็เกิดเป็นจุดๆตรงนี้ทำให้ ตัวเอทิลีนเนี่ยมาเติมนะเอทิลีนที่เป็นแบบว่าเตรียมพร้อมจะเกิดเนี่ยมันก็มาเกิดเป็นจุดๆ ซี เอช พันธะเดี่ยว ซี เอช สอง ปุ๊บอันนี้ก็มีจุดๆ ซี เอช จุดๆนี้คืออิเล็กตรอน ซี เอช สอง จุดๆปุ๊บปุ๊บก็จะเกิดเนี่ยต่อไปเรื่อยๆกลายเป็น ซี เอช สาม ซี เอช สอง ซี เอช ซี เอช สอง ซี เอช สอง ไปเรื่อยๆปุ๊บตัวนี้ก็กลายเป็น ซี เอช ซี เอช สอง ซี เอช สอง ไปเรื่อยๆเหมือนกันปุ๊บเห็นไหมมีสองแขนงก็คือกลายเป็นกิ่งแล้วถ้าสมมติให้นี่เป็นเส้นตรงอันนี้ก็เป็นกิ่งเกิดขึ้นแล้ว เออเห็นไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เกิดเฮกซีนเกิดเป็นไปได้คือเฮกซีนกับ กับเอทิลีนเอทิลีนเกิดได้กับเฮกซีนนั่นเองคือข้อสามตัดทิ้งไปแล้วเพราะเป็นหมู่ฟังก์ชัน แต่เอทิลีนเป็นโมโนเมอร์แบบไม่อิ่มตัวก็ต้องเกิดกับโมโนเมอร์ที่ไม่อิ่มตัวเหมือนกันเกิดปฏิกิริยาแบบอ่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นเป็นโคโพลิเมอร์เพราะโพลิเมอร์เกิดจากเอทิลีนกับเฮกซีนแต่ว่าเป็นปฏิกิริยา polymerization แบบเป็นปฏิกิริยา polymerization แบบเติมนั่นเองไม่ใช่แบบควบแน่นนะอ่ะก็จะได้แล้ว ทำไมแล้วทำไมตัวอะเซทิลีนเนี่ยถึงไม่เกิดล่ะตัวเอทิลีนกับอะเซทิลีนเพราะว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันไปอยู่ตรงปลายๆเพราะนั้นมันก็จะเกิดโพลิเมอร์เติมที่ปลายๆเท่านั้นเห็นไหมโพลิเมอร์มันจะเติมที่ปลายๆเท่านั้นมันไม่เติม มันอ่ะจะไม่มาเติมที่ตรงตรงแบบกิ่งๆเนี้ยอันนี้ถ้ามันเติมระหว่างกึ่งกลางระหว่างนี้มันก็จะเกิดกิ่งขึ้นได้แต่ถ้ามันแบบว่าอิเล็กตรอนตัวที่มันจะเกิดจะเกิดพันธะเนี่ยไปอยู่ตรงปลายๆมันก็จะเกิดแค่โซ่ตรงเท่านั้นอ่าสรุปนะข้อนี้ก็คือตอบข้อที่สี่นั่นเองเนี่ยเราต้องใช้ความรู้เนี่ย เรื่องการการเกิดโพลิเมอร์เนี่ยจะจะพอได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นโพลิเมอร์เนี่ยเราจะแบ่งเอ่อโพลิเมอร์จะแบ่งเป็นโฮโมโพลิเมอร์กับโคโพลิเมอร์นะโฮโมคือเกิดจากหน่วยย่อยเดียวกันโคโพลิเมอร์เกิดจากหน่วยย่อยต่างชนิดกันนะครับโดยปฏิกิริยาการเกิดจะเป็นแบบเติมโดยเกิดจากโมโนเมอร์ที่ไม่อิ่มตัวแต่ถ้าปฏิกิริยาควบแน่นเกิดจากโมโนเมอร์ที่มีหมู่ฟังก์ชันมากกว่าหนึ่งหมู่ทำปฏิกิริยากันนะครับแบบเส้นแบบกิ่งแบบร่างแหเป็นอย่างนี้นะครับ จากโจทย์คือถามแบบกิ่งระหว่างเอทิลีนคือสารใดเอทิลีนเราก็ต้องรู้ว่า E หรืออีทีน ซี เอช สอง แสดงว่าเป็นโมโนเมอร์แบบไม่อิ่มตัวเพราะต้องเกิดกับอะเซทิลีนคือ ซี เอช หรืออะเซทิลีนหรืออีไทเนี่ย ซี เอช พันธะสาม ซี เอช แล้วก็บิวตาไดอีนเป็น ซี เอช สอง ซี เอช ซี เอช พันธะคู่ ซี เอช สอง มีมีพันธะคู่สองพันธะนะครับเอทิลีนไกลคอลเป็นเอทิเป็นเอทิลีนแล้วก็ต่อกับ โอ เอช แล้วก็เฮกซีนคือ ซี หก เอช สิบสอง จะมีพันธะคู่อยู่ตำแหน่งไหนก็ได้ หลักการเกิดโพลิเมอร์แบบกิ่งนะครับ ถ้าเราลองวาดดูก็คืออีไทหรือว่า เอทิลีนเนี่ยเวลาเกิดเนี่ยอิเล็กตรอนเดี่ยวๆที่มันจะเกิดเนี่ยเพื่อเกิดพันธะใหม่เนี่ยมันจะอยู่ตรงปลายเพราะนั้นมันก็จะเกิดการเติมเฉพาะตรงปลายๆเท่านั้นทำให้มันได้เส้นตรงเฉยๆไม่ได้แบบกิ่งนะครับได้เป็นโพลิเมอร์แบบเส้นบิวตาไดอีนก็เช่นเดียวกันนะครับทำให้อิเล็กตรอนเดี่ยวๆเนี่ยมันไปอยู่ตรงปลายซะทำให้มันไม่มีอิเล็กตรอนเนี่ยอยู่ตรงกลางมันก็ไม่มีเอทิลีนก็เข้ามาตรงกลางไม่ได้เกิดกิ่งไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดกิ่งมันเติมตรงนี้ได้เติมตรงนี้ได้เนี่ยมันก็จะเกิดกิ่งเกิดขึ้นแต่อย่างเฮกซีนอย่างเงี้ยครับมันก็มีพันธะคู่หนึ่งตำแหน่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะไม่เกิดอิเล็กตรอนเกิดไม่เกิดพันธะคู่ตรงนี้เกิดขึ้นเพราะมันมีอิเล็กตรอนเดี่ยวๆแค่หนึ่งตัวเพราะการเกิดพันธะเดี่ยวเนี่ยก็คือต้องใช้อิเล็กตรอนหนึ่งคู่แต่นี้มีอิเล็กตรอนแค่หนึ่งตัวไม่ใช่หนึ่งคู่เพราะฉะนั้นเอทิลีนเนี่ยก็จะเข้ามาอะตอมตรงกลางเกิดต่อสายไปทางนู้นได้นะครับต่อไปตรงนี้ได้ก็เป็นโพลิเมอร์แบบกิ่งเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อที่สี่นั่นเองนะครับก็ใช้ความรู้พอจะเดาๆได้นะครับโอเคนะ